เอาพี่นกตื่น พี่นกตื่นพรุ่งนี้แล้วกัน พี่นกตื่นตอนเช้าอ่ะ พี่นกทักหนูมานะ โอเคไหม อยู่บ้านแหละ อยู่บ้าน อยู่บ้านตอนบ่ายอยู่บ้าน น่าจะอยู่แหละ ไม่ได้ไปไหน อากาศ อากาศหนาว ไม่ได้ไปไหนอ่ะ โอเค ได้เลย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 อยู่บ้านทั้งวัน อยู่บ้านทั้งวัน วันนี้หยุดค่ะ วันนี้หยุด วันนี้หยุดทำกิจกรรมเสร็จก็มีงานเลี้ยงเด็กๆเนาะ มีขนมขนมมีอะไรประมาณนี้แหละ ไม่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 มีพิธีอะไรมากมาย สาวพิจิตรคนงาม สวัสดีค่ะ ไปทำอะไร วันนี้วันวันวันปิดภาคเรียน วันปิดภาคเรียนค่ะ มา <laughs> มา มาเที่ยวป่าช้า <chuckles> พี่วันคนงาม เก้าหมื่นโลกเลยเหรอ <chuckles> เก้าหมื่นโลกเลยเหรอ คนเพิ่งจะทยอยมากำลังจะเข้าโบสถ์เขาเปิดประตูแล้วไง เดี๋ยวไม่ได้นั่งหน้า <laughs> เดี๋ยวไม่ได้นั่งหน้า อากาศไม่อำนวยเลยอ่ะ กลางเดือนแล้ว กลางมิถุนาแล้ว วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเนาะ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาก็วันฉลอง summer แล้วอ่ะ summer แบบเป็ดเป็นทางการอ่ะ <chuckles> แต่ดูสภาพอากาศ ดูสภาพอากาศดิ โอ้ย พี่วันนาลี สวัสดีค่ะ สวยค่ะ สวย สวยงาม เอาสวยงามจริงๆนะ summer เนาะ ดอกไม้ดอกหญ้ามัน มันสวยไปหมดเลยอะ เอาจริงๆนะ นั่งหน้าไม่ได้ต้องนั่งเก้าอี้ โอ้ย ให้รับมุกไหม <chuckles> ให้รับมุกไหม นั่งหน้านั่นแหละดีแล้ว แปลกเนาะบ้านไม่เหมือนบ้านเราเนาะ บ้านเราต้องไปสถานที่ที่มันอะไร อยู่นี่นะมีงานพิเศษมีพิธีกรรมอะไรต่างๆก็คือป่าช้านี่แหละ <laughs> ป่าช้ากลางหมู่บ้านเลยนะ ตอนเย็นๆก็มานั่งเล่นแถวนี้แหละ บรรยากาศดีดี กี่โมงกี่ยามแล้วอ่ะ สองโมงครึ่ง สองโมงครึ่งแล้วอ่ะ อุ้ยหนาว แล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะมัน ใช่พี่นกได้ค่ะได้ได้ พี่นกตื่นอ่ะพี่นกตื่นพี่นกพี่นก พี่นกทักหนูมานะ โอเคไหม ก่อนไปทำงานก่อนช่วงนั่งกาแฟ <chuckles> ขอดูเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนขอเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อน โอเคค่ะ ฝันดีค่ะพี่นกขอบคุณนะคะ มันเป็น มันเป็นวันที่จะต้องแบบแต่งตัวแบบ แต่งตัวแบบ summer อะ สายดงสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่ <chuckles> มันหนาว โอเคค่ะได้ได้หนูหนูว่างไงพี่นกวันนี้ วันนี้หยุดค่ะวันนี้หยุดหนึ่งวัน มันหนาวแมน เพิ่งจะขึ้นมาจากศูนย์ได้ไม่กี่วันมันก็มันหนาวหนาวหอนฮอนๆอ่ะ แต่เน้นคือหนาวไงเน้นเน้นคือหนาวหนาวมากๆถึงมากที่สุด <chuckles> ยังไม่ได้ใส่เสื้อแขนไซส์เดียวกับเขาเลย พี่พึ่งเดนมาร์กล่ะ เขาป่าไปเก็บเห็ดไป เก็บเห็ดยังทางโน้นอ่ะ ทางโน้นเก็บเห็ดยัง ทางนี้มีอยู่มีอยู่ฤดูเดียวก็คือฤดูหนาว หนาวทั้งปี หนาวตลอดปี หนาวตลอดปี